สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ตอนนี้พวกเราอยู่กับคุณตาพวงเจ้าของค่ายมวยสอพวงทอง วันนี้จะมาสัมภาษณ์คุณตาเกี่ยวกับค่ายมวยตอนนี้ให้คุณตาแนะนำตัวก่อนนะคะ
สวัสดีครับ ผมนายพุทธิพงศ์ปลุกรำหัวหน้าค่ายมวยสพวงทอง
ค่ะ ก็อยากทราบว่าความเป็นมาของค่ายมวยที่ได้ตั้งขึ้น เกิดจากสาเหตุอะไร เกิดทำไมถึงได้ตั้งค่ายมวยนี้ขึ้นมาคะ
เกิดจากหนึ่งอยากให้เด็กมีระเบียบมีวินัย แล้วมีความรับผิดชอบของการกีฬา
อืม
และจะมีช่วยครอบครัวในการไปโรงเรียนนี้ไม่ต้องให้พ่อแม่หรือยายอะไรต้องรับผิดชอบ โดยเขาหาเงินโดยลำแข้งของเขา
อืมแล้วตั้งค่ายมวยนี้มากี่ปีแล้วคะ
ปีสองห้าหกศูนย์
อืมเจ็ดปีแล้วนะคะ
ครับปี
แล้วก็มีโปรแกรมการซ้อมยังไงบ้างคะแต่ละวัน
ก็ตอนเช้าก็วิ่งประมาณแปดโล ไปกลับแปดโล แล้วตอนค่ำก็ซ้อมวิ่งเตะเป้าธรรมดา
แล้วซ้อมทุกวันไหมคะเจ็ดวัน
ซ้อมทุกวันตอนเช้า ตอนค่ำ
อืมแล้วมีรายการแข่งช่วงนี้มีรายการอะไรแข่งบ้าง
ก็มีงานวัดงานอะไรอย่างเงี้ยแหละ
อืม
พวกที่รายการใหญ่ๆ อย่างพวกวันเขาก็เคยไปต่อยแต่มันจะเป็นมวยพวกใหญ่ๆ เขาก็ประสบความสำเร็จเขาก็ย้ายไปอยู่โรงเรียนนั้นมั่งโรงเรียนบ้างชัยภูมิบ้างเพชรบูรณ์บ้าง แล้วไปอยู่ค่ายใหญ่ๆทางกรุงเทพบ้าง ส่วนมากค่ายนี้จะเลี้ยงเฉพาะส่วนมากนะ เฉพาะเด็กที่ด้อยโอกาสที่ไม่มีพ่อไม่มีแม่อะไรเด็กกำพร้าอะไรนะ
ก็คือเด็กในหมู่บ้านใช่ไหม
ในหมู่ในหมู่บ้านไม่ค่อยมีมีน้อย ส่วนมากมีต่างอำเภอต่างตำบลอย่างเงี้ย
อืมแล้วการกินอยู่อะไรงี้อยู่นอนอยู่ค่ายเลยใช่ไหมคะ
นอนอยู่นี้กินอยู่นี้ เรียนก็เรียนอยู่โรงเรียนนี่แหละ
อืม
ลำปุ๊กของเราเนี่ยนะ
แชมป์ที่ได้มีอะไรบ้างคะ
โอ้เยอะ
ภูมิใจที่สุดอะไรเงี้ย
แชมป์มวยสยามภาคอีสานก็กี่คนวะหลายหลายรุ่น แล้วก็แชมป์มวยรากหญ้าของเพชรกัญญาที่ไปได้แชมป์มาก็ได้
อืม
แล้วก็แชมป์พวกเหรียญทองเหรียญทองจำไม่ได้หรอกมันเยอะเรื่องเยอะๆจริงแหละ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับเทรนเนอร์ค่ายมวยสอพวงทอง อยากทราบว่าก่อนที่เราจะเป็นมวยได้เราต้องรู้ท่าพื้นฐานหรือว่าท่าเทคนิคอะไรก่อน ช่วยแนะนำตัวก่อนก็ได้
อ่าสวัสดีครับอ่าชื่ออดีตนักมวยเพชรนำชัยสอพงทองตอนนี้เป็นเทรนเนอร์ประจำค่ายสอพงทองครับอ่าเริ่มแรกนักมวยที่จะเข้ามาฝึกในค่ายสอพงทองก็ต้องเอ่อ เอ่อเริ่มจากหัดวิ่งก่อน เพราะว่าร่างกายแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเข้าเข้ามาเนี่ยต้องเริ่มหัดวิ่งช่วงเช้าก็คือ
อืม
หกโมงเช้าเริ่มเริ่มวิ่งอ่าเริ่มแรกก็อาจจะวิ่งไปกลับสัก ห้ากิโลเมตร เพื่อแบบสร้างกล้ามเนื้อขา แล้วก็เหมือนกับซ้อมเบาไปหนัก ก็พอวิ่งเสร็จก็กลับมาก็จะมีแบบกระโดดเชือกประมาณสิบนาทีถึงยี่สิบนาที แล้วก็เริ่มซ้อมอ่าให้ชกลม ไปเรื่อยๆก่อนอ่าอย่างเช่นอ่า สาธิตให้ดู อ่าเริ่มแรกก็จะเริ่มจากการยืนมวยก่อนอ่าสมมุติน้องคนนี้ถนัดฝั่งไหนครับ ซ้ายครับ ซ้ายซ้ายก็จะก้าวขาขวามาข้างหน้าใช่แล้วก็การ์ดมวย ประมาณนี้ใช่แล้วก็จะเขย่งขา ซ้ายนิดนึงเพื่อเป็นหลัก อ่าแล้วก็เริ่มจากการท่าที่สองก็เริ่มจากการก้าว ก้าวขาขวาแล้วก็ เย็บไปข้างหน้าออกหมัด อ่าอันนี้จะเป็นท่าที่สองนะครับอ่าแล้วก็ก้าวไปอีก ออกหมัด ปึ๊บอ่าโอเค อ่าแล้วก็ท่าที่สามจะเริ่มแบบเตะ ก้าวแล้วเตะ อืม อ่ามันเป็น
อุ้ยอุ้ยเข้ากล้องไม่กล้าไม่ใส่
เชิงสาธิตแบบ ล่อเป้านะครับอ่าที่เราสอนไปเมื่อกี้สามท่า อ่า
ไม่กล้าอย่าเข้ากล้อง
เริ่มจากการเย็บมา อ่าก้าวมา แรงๆอ่าหนึ่งสองเร็ว
กล้าอย่าเข้ากล้อง
อ่าจะเป็นประมาณนี้ครับท่าแรกอ่า ต่อไปจะเป็นการ เตะ อ้าวปึ๊บ เร็ว เร็ว สองที อ่านี่จะเป็นท่าเตะ อ่าต่อไปจะเป็นแทงเข่า ปึ๊บก้าวแทง ก้าวแทง สองที อ่าจะประมาณนี้ อ่าก็จบไปแล้วนะครับในการสอนอ่าพื้นฐานเริ่มแรกของคนที่จะมาหัดมวยแบบ หัดใหม่แบบเริ่มต้นก็จะประมาณนี้ครับ
ค่ะก็ขอบคุณมากเลย ค่ะ ค่ะก็อยากให้คุณตาฝากค่ายว่าตั้งอยู่ที่ไหนสามารถมาได้ยังไงบ้างอะไร
ก็ค่ายมวยสพงทองตั้งอยู่ บ้านสโนหมู่สิบห้าตำบลลำปุกอำเภอเมืองบุรีรัมย์ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง หก เก้า ค่ายมวยสพงทอง
ค่ะก็ขอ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 บคุณมากค่ะ
ครับครับ
ค่ะ